สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาเช้าๆ 7 โมงเช้า ของวันที่ 15 กรกฎาคม หรือว่ากรกฎเนาะ 2022 พุทธศักราช 2565 ตอนนี้เขาเจ้าแล่นรถอยู่ตามถนนเนาะ มิตรภาพ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 2 ออกจากสระบุรี สิมุ่งหน้าไปนครราชสีมา ท่านผู้ชม เช้าๆ พอดีมื้อนี้มันแดดอยู่แถวนี้นี่ ฝนบ่ตกเนาะ แดดออกแจ้งจ่างป่าง อยู่อากาศสดใสหลายเนาะ แถวนี้เด้อ แถวสระบุรีหานครราชสีมานี่นะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพมหานครนะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะ ตก เขาเจ้าออกมาก็มื้อเช้าหั่นก็ยังหนทาง ถนนหนทางก็ยังเปียกอยู่ แล้วมาฮอดอันสระบุรีแล้วนี่ก็ถือว่าฝนบ่ตก ก็สิตกอยู่ หากตกบ่หลาย มื้อเช้ามาก็แดดออกจ่างป่าง แจ้งจ่างป่าง แดดออกกล้าแท้กล้าว่าเนาะ ตอนนี้กำลังสิ นี่แหละ ขึ้นเนินเนาะ ผู้ใดขับรถก็สิฮู้ดี ขึ้นเนิน เนินอยู่แถวใกล้นี่แหละ ออกจากสระบุรีถึงเนินนั่น ใกล้ๆ โรงงานน่ะ ซีมังนี่แหละ โรงงานปูนซีเมนต์นี่แหละ กำลังมีแต่ขึ้นเนินแล้วบาดนี้นะท่านผู้ชมนี่ เริ่มแต่นี้ไปนี่ มันมีแต่ขึ้นเนินไปติ๊กๆ มันเนินค่อยขึ้นไป เพราะว่าขึ้นภูเขาก็ว่าแม่นนะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้ระดับหนทางให้มันได้มาตรฐานเด้ ก็ค่อยขึ้น ค่อยเนินขึ้น เนินขึ้น เนินขึ้น นั่นน่ะ บ่เฮ็ดชันทีลี่ทีลี่ ซั้นรถพวกแก่เครื่องแก่ของเทรลอกเทรลเลอร์นี่มันดันบ่ได้เด้ ป่านนี้มันก็ยังดันอืดอาดอืดอาด หนทางนี่ยี่เบิด เห็นบ่ครับผู้ชม ນີ້ແຫຼະ ກຳລັງຂຶ້ນເນີນເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ເບິ່ງເອົາ ຜູ້ໃດຂັບລົດຂັບລາງກໍໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ສະຖານະການຢູ່ແຕ່ລະບ່ອນລະທີ່ ຜູ້ໃດເດີນທາງໃດກໍເບິ່ງໄປ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເບິ່ງຂອງຢູທູບເບີອື່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນອອກເນາະ ເພິ່ນກໍອອກຄືກັນ ເພາະວ່າເຮົາຢາກຮູ້ສະຖານະການ ຫຼືວ່າສະພາບການຖະໜົນຫົນທາງຢູ່ແຕ່ລະບ່ອນລະບ່ອນເປັນແນວໃດ ຝົນຕົກບໍ່ ລົດຕິດບໍ່ເນາະ ຫັ້ນນາ. ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ ຖ້າວ່າມັນຝົນຕົກຫຼາຍ ຫຼືວ່າລົດຕິດຫຼາຍ ເຮົາກໍຊິຫຼີກລ່ຽງເນາະ ຫຼີກລ່ຽງເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວນີ້ ກໍໄປຊອກເສັ້ນທາງທາງອື່ນໄປ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງຢູ່ປະເທດໄທມັນກໍມີທາງລັດໄປຫຼາຍໆບ່ອນໄປຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ເສັ້ນທາງດຽວເນາະ. ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍສ່ວນຫຼາຍກໍແລ່ນລົດ ແລ່ນຕາມທາງຫຼັກລະ <laughs> ບໍ່ກ້າອອກໄປທາງລັດປານໃດ ທາງຫຼັກໂລດ. ເສັ້ນທາງອັນນັ້ນເລກ 1 ເສັ້ນທາງເລກ 2 ເສັ້ນທາງເລກ 3 ເສັ້ນທາງເລກ 4 ໂລດ. ເນັ້ນເສັ້ນຕົວເສັ້ນທາງຫຼັກໆ ໄປຕາມ GPS ອີກ ເພາະວ່າຂ້າເຈົ້າກໍບໍ່ຊຳນານຖະໜົນຫົນທາງແດ່ຫັ້ນນະ ເຖິງຊິແລ່ນລົດມາຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວກໍຍັງບໍ່ ກໍຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນຊຳນານປານໃດຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍແລ່ນອັນນັ້ນ ສູງອາຍຸແດ່ເນາະ ບາງເທື່ອຄວາມຊົງຈຳມັນກໍບໍ່ປານໃດຫັ້ນນະ ເທື່ອກໍລືມ ເທື່ອກໍຫຍັງ ກໍເຮົາໄປທາງຫຼັກນີ້ ເຂົາເຄີຍໄປເຄີຍມາ ກໍໄປທາງຫຼັກນີ້ເລີຍດີກວ່າ. ຖະໜົນທາງມັນກໍສະດວກສະບາຍ ມັນກໍໄດ້ມາດຕະຖານ ຖະໜົນທາງເຂົາກວ້າງ ຄືໂຕນີ້ນີ້ແຫຼະ ເສັ້ນທາງຕອນນີ້ 8 ເລນພຸ້ນນະ ເບື້ອງລະ 4 ເລນ ຄືດອກ ຮູ້ທາງແລ່ນ ທາງເພິ່ນກໍແມ່ນສະດວກສະບາຍຫັ້ນນະ. ກໍມີບາງຄັ້ງບາງຄາວ ຖ້າວ່າລົດມັນຕິດຫັ້ນກໍໄດ້ຕໍ່ກົ້ນກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາພະຍາຍາມເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າໆ ເຂົາເຈົ້າຊີ້ແຫຼະ ປົກກະຕິນີ້ມັນຕິດໄດ໋ຫົນທາງແຖວນີ້ນະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າໆ ຖ້າເຮົາເດີນທາງແຕ່ເຊົ້ານີ້ ລົດມັນບໍ່ຫຼາຍ ກໍແລ່ນສະດວກສະບາຍ.
ขึ้นเนินติ๊กๆ อยู่นี่ท่านผู้ชม นี่โรงงานปูนซีเมนต์ทางหน้านี่นะ จะปูนซีเมนต์อีหยังละกาอีหยังเขาเจ้าบ่ฮู้แหละเนาะ กำลังขึ้นเนิน ทางหน้าแฮ่งสิขึ้นเนินหลาย ขึ้นเนินชันก็ว่าแม่นทางหน้านี่ เริ่มขึ้นเนินชันบาดนี้นะ คันเฮาออกเดินทางแต่เช้าๆ มันก็รถบ่หลาย แล้วเฮาก็แล่นรถ แล่นรถ เฮาก็แล่นรถได้เอลัง เขาเอิ้นภาษาลาวเพิ่นว่าเอลัง เอลัง มาจากภาษาฝรั่งเศส มันได้เอลัง คันมันได้เอลัง มันก็แล่นรถก็บ่ได้เปลี่ยนเกียร์นะ แล่นอยู่ แล่นเกียร์เดิม เกียร์นี่เกียร์ 6 นี่นะ เกียร์ 6 ได้แล่นเกียร์ 6 เรื่อยๆ บ่ได้เปลี่ยน ได้เอลังเด้ คันถ้าว่ารถติดนี่นะ มันก็ลงมาเกียร์ 5 เกียร์ 4 เกียร์ 3 เกียร์ 2 ก็เกียร์ 1 พุ้น เพราะว่ารถส่วนหลายเป็นรถเทรลเลอร์ แก่เครื่องแก่ของ มันไปบ่ไหว ลางเทื่อมันก็ออกมาฮอดเส้นขวาสุดพี้หั้นนะ เลนที่ 4 พี้ก็มี เพราะว่าลางเทื่อมันก็เข้ามา ไอ้ถึงหลักระเบียบหลักการเขาก็บ่ให้มาฮอด รถเทรลเลอร์ รถแก่เครื่องเนาะ เขาบ่ให้มาฮอดเลนที่ 4 แหละ เขาให้ได้แต่เลนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ให้แซงเนาะ เลนที่ 4 นี่ให้รถอันน้อยแซง เห็นบ่ ถ้าเพิ่นมาฮอดเลนที่ 4 แล้ว โอ้ย ติดเอาแท้เอาว่าแล้วบัดนั้นน่ะ ท่านผู้ชม ก็ย้อนเฮาบ่แล่นรถบ่ไปตามกฎระเบียบจราจรหั้น จึงว่าเฮ็ดให้รถติดหั้นนะ รถเทรลเลอร์นี่สำคัญเนาะ ก็สิว่าให้เพิ่นหลายก็บ่ได้เนาะ เพิ่นก็แก่เครื่องแก่ของ ผู้ใดขับรถนี่ก็สิเข้าใจ บางเทื่อมันขมะมาแล้วมันได้ออกไป ที่จริงคันตามระเบียบหลักการเฮาก็ คันขมะมันเฮาก็หยุด เฮาก็จอดหั้นนะ จอดเอา ข้าพเจ้าเคยติดมาแฮงก็ได้จอด จนจะใส่เกียร์ 1 พู้นแหละนะ เรื่องราวแนวนั้น คันเฮาบ่อยากใส่เกียร์ 1 เฮาไปเซกออก ก็ขวาออก ขวาออก ขวา มันก็เฮ็ดให้ผู้มาตามหลังเนาะ เขาแล่นไว เขาก็จำเป็นได้เหยียบเบรกอย่างนั้นนะ มันขึ้นอยู่กับระเบียบจราจรหมดแล้ว เพิ่นก็บ่งไว้ให้ คันรถเทรลเลอร์มาออกมาเลนที่ 4 แล้วนี่โต เบิดเท่านั้นติดโลดวันนี้รถมันบ่หลายมันก็บ่กล้ามาแล้วมามันก็ผิดกฎระเบียบ ก็อยู่เลนที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 เพื่อแซงเพื่อให้รถเทรลเลอร์แซง เนาะส่วนเลนที่ 4 เพื่อให้รถ อัน น้อยแซงนะ นั่นแหละท่านผู้ชม ไปเบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่เลยเบิ่งรถบ่หลายเพราะแต่เช้าๆเด้ นี่ล่ะเนินที่ว่าชันที่สุดเลยนี่นะ ว่าอยากวิทย์แล้วนี่นะเบิดแล้วบาดนี้นะ เบิดเนินชันแล้ว ทางหน้านี่แม่นเพิ่นกำลังก่อสร้างอัน ทางอันด่วน มอเตอร์เวย์หมายเลข 6นี่นะ ทางแวะขึ้นไปเนาะแวะขึ้นไปทางด่วนหมายเลข 6นี่นะ เฮ็ด คอยเฮ็ดไปมันบ่แล้ว เทื่อ ท้ายปีนี้ก็คือสิยังบ่ได้ใช้ท้ายปีหน้าพุ่นละ 2566พุ่นละก็สิได้ใช้ทางด่วน มอเตอร์เวย์หมายเลข 6เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเวลา 7 โมงนี่แดดกล้าๆนี่นะ ไปเด้อ เบิ่งไปยาวๆ ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ มันยังสิมีอีกค่อยหนึ่งเนินสูงๆ นี่แหละ เนินข้างหน้านี่แหละ ซันถือว่ารถเทรลเลอร์นี่ไปอืดอยู่หั้นแหละ คอยกระดืบกระดืบแหละ ส่วนหลายติดอยู่ตัวข้างหน้านี่แหละท่านผู้ชม รถเทรลเลอร์ รถแก่เครื่องแก่ของ มันไปบ่มิดแล้วมันก็ ลางเทื่อก็จอดอยู่เฉยๆ นะ มันแล่นบ่เบิดอีหลังแล้วก็เบิดเอาซื่อๆ เกียร์หนึ่งก็ยังบ่ไป ลางเทื่อคอยไต่ไปเทื่อจักรจนฮ้อนเนาะ คันจักรฮ้อนแล้วมันก็บ่ไปเด้ มันรถ จนได้จอดไว้ให้จักรเย็นแล้วมันค่อยไปได้อีกหั้นนะ เรื่องราวเป็นอย่างนั้นแหละท่านผู้ชม นี่แหละข้างหน้านี่แหละ เพราะว่าทางเฮ็ด ทางอันให้รถเทรลเลอร์แก่เครื่องแก่ของนี่ลำบากที่สุด ครับ เพิ่นออกมาฮอดเลนที่ 4 นี่ รถติดรถ นี่เพิ่นอยู่เลนที่ 1 กับเลนที่ 2 เพราะมันบ่กล้าออกมาเด้ มันผิดกฎระเบียบจราจร มันมี บ่แม่นแต่สี่เลน ห้าเลนพุ้น เดี๋ยวนี้หั่นน่ะ เพื่อว่าให้มีความสะดวก เพิ่นก็ค่อยแล่นดีกว่า แต่ว่ามันไปบ่ได้ มันค่อย ผู้ใดนำก้นก็ลำบากแล้วแหละ ตอนนี้ผู้ใดนำก้นรถเทรลเลอร์นี่อุกใจแล้วแหละ เทื่อไปจักรมันฮ้อนเด้ บ่ ความแฮงมันก็น้อยลงน้อยลง เห็นบ่ เนี่ย วิดเนินนี่ก็เบิดแล้วท่านผู้ชม อันถนนที่ว่าจุดพิเศษ ถนนของทางอันมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 มีสองจุดนี่แหละ เขาเจ้าไปท่านผู้ชมรีวิวให้เบิ่งหั้นนะ โอกาสหน้าจึงค่อยสิรีวิวอันโตทางอันก้องทางด่วนเนาะ ก้องทางด่วนให้เบิ่ง ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 หั้นน่ะ อยู่แถวอันนั้น อ่างเก็บน้ำลำตะคองหั้นแหละเด้อ เทื่อนี้ยุติไว้ก่อนเนาะ โชคดี โชคดีหมดทุกท่าน